สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพามาเที่ยวสวน จะเรียกสวนก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามีพื้นที่อยู่หลังบ้านนิดเดียวเองนะครับเขาปลูกหลาย ๆ อย่าง ผมจะพามาดูทุเรียนอ่านี่ไม่ใช่ทุเรียนนะครับ อันนี้ขนุน อ่าพื้นบ้านเขาเรียกบักมี
อืม
นะครับ อยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์เดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่าต้นทุเรียนซึ่งเจ้าของเขาไม่ให้ความสนใจไม่ได้ดูลงดูแลอะไรเพียงแต่ว่าปลูกไว้เฉยๆนะครับ ตอนนี้พอเริ่มติดดอกออกผลมาปีนี้รู้สึกว่าจะเอาใจใส่เป็นพิเศษเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่จากปีแล้วนะปุ๊กนะ
หกปีแล้ว
เขาปีที่หกนี่
อืมปีหกนี้นะ
แล้วอันปีกายนี้ติดลูกได้บ่
ปีกายนี้บ่บ่ได้ติดบ่ได้เอาใจใส่หยัง
บ่เอาใจใส่ยังเลย
อืม
ปลูกทิม
ปลูกไว้แล้วก็เอาน้ำเอาบัวมาหด
โอ้น้ำใส่บัวรดน้ำเนี่ยนะมาโคตรเอาตี
เออหดเอานี้แปลงใหม่เนี่ย
ย้อนย้อนตื่นเต้นว่ามันติดติดดอกอีก
ติดดอกก็เลยเอา
เอาใจใส่ขึ้น
จ้ะ
โอ้ <laughs> ตื่นเต้นแบบนี้
อ้าวก็ดีใจอยู่
ดีใจเนาะ
แล้วว่าอีเป็นลูกหรือเปล่ายังบ่รู้
อ่าไม่เป็นอย่างน้อยๆก็สี่ลูกห้าลูกก็ได้อยู่ เป็นสิบคนนะเว้ย แล้วอันให้ปุ้ยนี่ปุ้ยสุดอันไหน
อุ้ยสุดสิบห้า
สิบห้านี่ อืมแล้วขี้งัวได้ใส่บ่
เอาขี้หมูใส่อ้อมๆนี่
เอาขี้หมูใส่อ้อมๆ
ขี้งัวใส่ตอนปลูกใหม่ๆพุ่น
โอ้ เออได้เฮ็ดน้ำข้าวบอลแล้วมีน้ำข้าวบอลแล้วนะ
โอ้ยปลูกไว้หนาหุ่นสองต้น สี่ปีแล้ว
ตายแล้ว
ยังโอ้ต้น ต้นใหญ่อยู่ ต้นใหญ่แล้วก็
โอ้คิดว่าตายแล้ววะ
อืมปลูกธรรมดาเนาะธรรมชาติ
เอ๊ะยังคิดคือกันว่าอันที่เขาปลูกกันเป็นส่วนบักใหญ่ เฮ็ด ทุเรียนโดยเฉพาะยังมาตายเนาะ
เนาะ
บ่เรียกกัน
รู้
แล้วอันปลูกทิมปลูกขวางสนินั้นน่ะกลับใดนะเอา
อ้าวมันอยู่
ก็เหมือนเขาปลูกอัน
มันอยู่ใกล้ตาเนาะ
เอาอยู่ใกล้ตาอยู่
ก็ ก็เหมือนกับพริกคะน้าเวลาเขาตั้งใจปลูกแล้วมันก็บ่เป็นหรอก
เวลาปลูก
นอกจากมันพีดขึ้นเองนี่ได้กิน นี่ก็ จักปีแล้วเนี่ยอด
หกแล้ว
โอ้หกปี
หกปีเต็มแล้วนะ
อ้ายของเราอีก สองปีก็จะเป็นดอกเหมือนกันนั่นแหละ
คุณนะทำท่าดีใจไว้
อืม
อ่าสวนนี้นะครับ พื้นที่เอ๊ะผม จะถึงครึ่งงานไหมเนี่ย ดูเขาปลูกหลายอย่างนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่ง อ่าต้นนี้ปลูกพร้อมกันบ่นะ
เอาต้นมะกลางไว้อีกไงเสีย
พร้อมพร้อมกันนี่ตอนนี้ก็พร้อมกัน
โอ้พร้อมกันแต่ว่าความสมบูรณ์บ่ ปานใดเนาะ
กำลังจะเป็นดอกเนี่ย
มะกอมันล่มใส่
โอ้มะละกอล้มใส่
อันนี้ อันนี้แตกยอดขึ้นมาใหม่นี่
อืม แล้วนี่มะยงซิดหรือบักปาง
อันนี้ฮะ มะปาง ปางว่านว่า ไปซื้อมาจาก ทาง ทางซาเชิงเทรานะทางยัง
ดีโอ้
ที่จริงอันนั้นก็อีได้กินเลยเนาะไอ้
นี่ลูกดิบๆก็หวาน
เออ
แสง
ลูกดิบนี่ก็หวานผสมนะ
เนี่ยตีบ่เสียบ่ได้ลองซิมเลย
อ้าวลองชิมมั้งแม่ว่าแซ่บ
เมื่อลองปิดมันรู้เอาเจ้าของนะปิดให้อะ โอ้โหปิดลูกน้อยดอ
โอ้
อ้าวลูกใหญ่เอาไว้ให้มันสุก
อ่าลองดูลองพิสูจน์ดู
โอ้ มันก็บ่หอคำเนาะ
อ่าลองเบิ่ง
ลองกัดเบิ้ง หวานอย่างว่า
แค่ใด
อืม
ลูกดิบก็หวาน
ที่ยังบ่ทันบ่ทันรู้รส
หวาน หวาน
มันต้องอีกลูกหนึ่งก่อนใช่ป่ะ
ลูกใหญ่เนาะ
เนี่ยเออลูก
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่สัน
ไม่เปรี้ยวแต่มันขมเม็ดมันไง
เอออันนี้นะนะไม่เป็นสะใดนะ
อันนี้นอนกิน
เสียง
อ่าเจอนอนนี่
นั่นนอน
หันสั้นได้เนี่ยหันสั้นได้เป็นดอกแล้วนะ
โอ้โหพร้อมกันใช่ป่ะ
อันนี้ปีผู้กรปีหนึ่ง
อือหือเจอนะ
เจ็ดปีเลยนอนกิน
ปานปลูกไม้เลยเนาะ โอ
อันนั้นเพิ่งได้
้
ตายยังพูดกันเลยเสียง
ปีเดียว
ฮะ
เจ้าของให้สิ่งลูกน้อยเอา
เอาล้อลูกใหญ่เลยสิ
โอ้ไปรักของเขา
เอาลูกใหญ่เลย
ยังไปรักของเขาแท้เนาะ
เอามันก็ต้องกินนะข้องในส่วนอร่อยบ่นั่นนะ
ลองดู
อืม
สมบ่
เอาแท้ๆจะไปเห็นน้าสนั้นมันว่านี่มันส้มยังไง
อืม หวาน
ว่าแล้วไปเห็นน้าเยอะยังนะ
เอาก็ยังขยักงำเนาะ
อืม
ปางหวานดิบก็หวานก็ยังวะ
อ่าสังเกตดูนะครับมีทั้งขนุนมีสารพัด
เนาะ เนี่ยลองลองนี่ดูนะ
นะครับมีทั้ง
อันนี้
โอ้หลายอย่างนะครับ
พี่พี่ตายแล้วหลายปีแล้ว
เนี่ยปลูก เอ่อ พืชผสมผสานนะครับข่าตะไคร้ มีหมดชะอม
กำลังปลูก
มักตางวะ
อันนี้
ตาง
เออแล้วอะไรนะเสียงดอก
อันนี้นะก็เรียกอะไรลืมแล้ว
พักบ้าน
เออผักหวานเนี่ย
ผักหวาน เนี่ยแล้วพื้นที่อย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ทำให้โล่ง เตียนนะครับก็ทำให้รกแต่ว่ารกไปด้วยพืชอะไรต่างๆมันก็เลยเป็นกลายเป็นว่าธรรมชาติพึ่งพาธรรมชาติ
มักตาง มักตางอยู่วะ มักตางนี่มันมีแต่ข้องในป่าในเข้านะนี่อย่างนี้
เออมีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะ มันไม่ใช่มีทั่วๆไปนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ ก็คนท้องถิ่น เขาจะรู้ดี เขาเอ้ยยังเกาะ
มักตางอันเนี้ย
มักตาง
ฮะ
มักตาง
มักตาง
มันอีอยู่บดเข้าเนี่ยยังเงี้ย
ดอกตาง
ดอกตาง
ดอกตางเจ้าเราเคยกินที่กิน
เคยเนี่ยดอกเขาจะไปนึ่งนะครับนึ่งแล้วก็จิ้มน้ำพริกอร่อย
นึ่ง กับน้ำพริกดำ น้ำพริกดำอ่ะ
เอ่อ
น้ำพริกกระทอนอ่ะ
ถ้าภาษาภาคกลางผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะครับถ้ามีผู้รู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ท้องถิ่นเขาเรียกดอกตั้งตั้ง ดอกตั้ง
ดอก
อืมดอกตาง
คืออันตังหูนะถึงตังหูนะ
เออ
ดอกตาง
ค่อยเด็ดไปกินแล้วอัน <laughs> อันวัน
ตี เออยังมีเงาะด้วยนะเอาดูดิเงาะ เงาะสองต้นเท่าที่มองเห็น
อันนี้เงาะอันนั้นแท้หลงกล่องกำลังปลูก
อ่ามีลองกองอีก
อันนี้นะหลงกล่อง
เนี่ยจริงๆเราปลูกสวนลักษณะแบบนี้ผมว่าใช้ได้เลยนะไม่ไม่ ไม่เลวแล้ว ผมว่าดีเลยละทั้งกล้วยทั้งอะไรเนี่ยมันติดก็ลำห้วย อันนี้เขาเรียกว่าคลองน้ำขึ้นน้ำลง เริ่มแห้งขอด
บ่ได้เฮ็ดน้ำอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเบิ้งทุเรียนอีกพันหนึ่งเด้อเคยเห็นบ่
ทุเรียนยัง
มา
เออไป โอ้ทุเรียนใหญ่
เออทุเรียนใหญ่
ทุเรียนใหญ่อยู่ไหน
มีอยู่บางหินนี่เนาะ ก็แบบสบายๆนะครับคงจะหาสาระไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ถือว่าไปเที่ยว ตามหมู่บ้าน ในชนบท
โอ้ยอันนี้
ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง เนี่ยมาเบิ่งดูนะมันพันไหมยังนะทุเรียนพันยังคือโดยใหญ่ได้เอา
มี
บ้านตัวเอิญยัง
หมักมีค่ะ
มี
คนไทยเขาก็เรียกขนุนนั่นแหละในนี่หมักมี
อาบแม่นทุเรียนก็
โอ้จะจะแปรรูปเอาก็ได้
ดู
<laughs> สำหรับคนไม่มีทุเรียน โอ้มันใหญ่จริงๆ สุกแล้วว่าเนี่ย
ยัง
ลองเคาะเบิ่งการ
อุ้ยมันอ่อนได้แล้วก่อนเนี่ย
ยังยัง
เริ่มละ
โหดออกออกได้แล้วเนี่ยกำลังบัวมันเนาะ
มันเป็นขี้กากซื่อๆนะ
เออ
บัวมันนี่ทำเจียวส้ม เจียวส้มกินก็แซ่บ
เออแท้เนาะ
อืม
โอ้โห
ดอกดีจัง
ลูกใหญ่ด้วยนะครับ อันนี้เขาเอิญมันยังนะอัน
อันนี้ก็เอิ้นผักเสี้ยวเนี่ย
ผักเสี้ยวนี่บ้านเฮาแท้บ่อันทางภาคกลางเขาเอิญยังเนาะ
เออผักกลางมันยังแม่รู้แต่ว่าผักเสี้ยวซื่อๆ
เฮ็ดสะไดกินอันเนี้ยนะเพราะว่า
อันนี้เอาไปนึ่งก็ได้เด็ดยอดไปนึ่งแล้วก็เอาไปแกงใส่ไก่ใส่หมู
เขาเอิ้นแกงอ้อ
อืมแกงอ้อ
อ้ออ้อใส่ไก่นะ
แกงว่าแกงอ่อมแกงอ้อแซ่บ
เออ ถ้าแม่งไก่บ้านยิงคักเลยนะนะโอ้ เอ่อ ถ้าภาภาษากลางเขาเรียกว่าชงโคผมไม่แน่ใจนะครับ
โอ้ส่งโคหันมันอีกอย่างหนึ่งมันเหมือน
เออดูใบลักษณะมันอาจจะคล้าย
เป็นปลามันเป็นเป็นผักเสี้ยวปลามันเป็นเตี้ยนะ
เออคล้ายๆกัน
ส่งโคอะ
เนี่ยคงจะเป็นตระกูลเดียวกันนะครับ
ส่งโคผักเสี้ยวปลา อันนี้อันนี้มันว่านนะยอดมันว่าน
อืม
ทำยังไงกว่านี้เนาะ
อันนี้ผักเสี้ยวบานอันนั้นนะอันนั้นผักเสี้ยวปลาส่งโคอะ
โอ้ เป็นไดเพลินดีบออยู่กับสวนหลังบ้านนะ
ก็เพลินดีสบาย
แล้วทุเรียนแต่ก่อนบ่ใจซ้ายเลยถ้าบ่
บ่ <laughs> มีแต่ว่ามื้อเช้าไปเอาน้ำไปหดหัวแต่ว่า <laughs> บ่ให้มันตาย
วันนี้เป็นจะไหนปะนะ
เอาพวกนี้เออ
เบิ่งเช้าเบิ่งแลงอี
มื้อเช้าก็ดูมื้อแลงก็ดูมื้อสวยก็ยังมาดูอีกมื้อเช้าก็ดูมื้อแลงก็ดูมื้อสวยก็ยังมาดูอีก
บ่มันเหินดีกว่าบ่
ต่อไปฮะมันเป็นลูกก็เออถ้าติดลูกก็ดีเดี๋ยวดูกันติดลูกบ่เอาใจใส่แล้วลูกอีออกบ่นะ
เออ ก็ให้เห็นเพียงเล็กน้อยนะครับสำหรับคลิปนี้คือจะ สร้างคอนเทนต์ว่าการที่เราทำสวนทุเรียนสวนใหญ่ๆโดยเป็นกิจลักษณะเพื่อการค้านะครับต้องดูแล อย่างมากทีเดียวนะครับต้นทุนอะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเวลาต้องมีให้เขา ถึงจะไปรอดนะครับแต่ถ้า ขาดเขินหรือว่ามันไม่ดูแลไม่เพียงพอ ก็จะมีผลเสียเกิดขึ้นนะครับแต่สำหรับสวนที่ว่านี้นะครับก็สวนแบบผสมผสาน มีเกือบทุกอย่างแต่กลับได้ผลนะครับเกือบ ได้ได้ผลดีด้วย ก็เป็น แนวคิดอีกอย่างหนึ่งว่าเราปลูกเพื่อกินนะครับไม่ได้เพื่อการค้าเหมือนกับปลูกทิ้งแต่ยังมีผลลัพธ์ที่ออกมาน่าชื่นใจนะครับแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วนะครับ ไม่ไม่ต้องซื้อนะครับเพราะว่าทุเรียนราคา ราคาสูงแต่สำหรับคนที่ซื้อกินนะครับก็อย่าไปติเขาว่าขายราคาแพงนะครับเพราะว่ามันทำยาก จริงๆนะครับสำหรับคนที่ทำทุเรียนจะรู้ซึ้งเลยว่าการทำทุเรียนมันยากขนาดไหนเอาโอเคคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามมาจนจบ แล้วก็ คอยติดตามชมต่อไปนะครับว่าผมจะไปเที่ยวสวนไหน เดี๋ยวจะไปเที่ยวสวนเจ้านี้นะครับเดี๋ยวไปดูที่ว่าสี่ต้นที่เขาปลูกไว้นะครับ
ติดตามนะคะ
ว่าเป็นยังไง
สองต้น
สองต้นอ่าโอเคสี่ปีนะครับครับขอบคุณครับ
ติดตามลุงยุทธนะคะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
มีภาคต่อไปเรื่อยๆแหละ